สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนมาทำขนมต้มฟักทองนะคะ สูตรนี้แป้งมีความเหนียวนุ่มหนึบมากเลยค่ะ พร้อมบอกวิธีการผัดไส้ด้วยนะคะ จะทำกินหรือว่าทำขายเพื่อสร้างอาชีพก็ทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำมะพร้าวทึนทึกค่ะมาขูดให้เป็นเส้นเล็กๆก่อนนะคะ เพื่อจะนำไปผัดทำไส้ขนมกันค่ะ เทคนิคสำคัญในการใช้มะพร้าวทำไส้ขนมนะคะ เราจะต้องใช้มะพร้าวทึนทึกเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราใช้อ่อนเกินไปเวลาเราผัดเนื้อมะพร้าวเขาจะเละนะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้มะพร้าวทึนทึกเท่านั้นค่ะ พอเราขูดเป็นเส้นเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปผัดไส้ขนมกันเลยค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ สามารถกดดูได้ตรงสามเหลี่ยมมุมขวามือค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ พอเราเทน้ำตาลลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปได้เลยค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมทั้งสองอย่างลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราคนค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลของเราไหม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายตัวดีนะคะ พอเราผัดมาได้สักพักนะคะ น้ำตาลของเราก็เริ่มที่จะละลายแล้วค่ะ ก็จะสังเกตเห็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดมือค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราหยุดมือจะทำให้น้ำตาลของเราไหม้นะคะ และย้ำนะคะให้เราใช้ไฟอ่อนสุดเท่านั้นนะคะ พอเราผัดมาได้ประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลของเราก็ละลายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเป็นเนื้อมะพร้าวกันเลยค่ะ เราใช้เนื้อมะพร้าวทึนทึกอยู่ที่1ลูกนะคะ พอเราใส่เนื้อมะพร้าวลงไปแล้วเราก็จะผัดค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ผัดจนน้ำตาลแล้วก็มะพร้าวเข้ากันดีเลยค่ะ พอเราผัดมาจนเนื้อมะพร้าวกับน้ำตาลเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ พอเราปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ภาชนะพักไว้ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ พอเราตักใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันนะคะ ในช่วงที่รอให้ไส้มะพร้าวเย็นตัวนะคะ เราก็จะนำฟักทองของเรามาหั่นเป็นชิ้นบางๆ เพื่อนำไปนึ่งกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำฟักทองมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ให้เรานำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยนะคะ เราก็ได้ตั้งหม้อจนเขาร้อนดีแล้วค่ะ เราก็จะนำฟักทองของเราลงไปนึ่งเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อฟักทองเขาได้สุกและก็เปื่อยดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อนึ่ง 30 นาทีค่ะ ในช่วงที่เรารอให้ฟักทองสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นแป้งกันไว้ก่อนเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะคะ เราก็จะผสมแป้งทั้ง2ตัวไว้รอเลยนะคะ เวลาฟักทองของเราสุกเราก็จะได้นำมาผสมแบบง่ายๆค่ะ พอเราเตรียมแป้งไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นเนื้อมะพร้าวไว้สำหรับคลุกขนมกันเลยค่ะ ส่วนตัวเนื้อมะพร้าวที่เราใช้สำหรับคลุกขนมนะคะ เราก็จะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ เวลาเคี้ยวจะได้กรุบกรับดีนะคะ เราจะใช้ที่ขูดมือนะคะ ขูดเป็นเส้นลักษณะยาวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นแบบเส้นหนาก็ได้นะคะ เอาตามความชอบแต่ละคนเลยค่ะ ถ้าใครชอบเส้นหนาก็ให้ลงน้ำหนักมือนะคะ ส่วนของเราจะขูดเป็นเส้นบางๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเส้นบางๆแบบนี้ไม่ต้องลงน้ำหนักมือแรงนะคะ พอเราขูดมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ เนื้อมะพร้าวของเราที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาคลุกเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะพร้าวของเรามาคลุกเกลือนะคะ เราจะใช้เกลือนะคะ อยู่ที่2ช้อนกาแฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ให้เราคลุกนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอเราคลุกตัวมะพร้าวกับเกลือเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อมะพร้าวของเราไปนึ่งกันเลยค่ะ สาเหตุที่เราต้องนำไปนึ่งนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เนื้อมะพร้าวของเราเสียง่ายค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนึ่งมะพร้าว 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ พอเรานึ่งมะพร้าวครบ 5 นาทีนะคะ เราก็จะยกออกจากเตาค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ให้เย็นตัวดีนะคะ ก็ให้เราเขี่ยเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อมะพร้าวเขากระจายตัวกันออกค่ะ จะได้เย็นตัวเร็วนะคะ พอเรานึ่งฟักทองครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมแป้งตอนที่ฟักทองร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ พอเราใส่ฟักทองลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้ส้อมค่ะ กดบี้นะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อฟักทองของเราแตกละเอียดค่ะ เราก็จะบดตัวเนื้อฟักทองนะคะ ให้เข้ากันดีกับแป้งเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ฟักทองยังร้อนอยู่ค่ะ เราก็ยังจะไม่ใช้มือนะคะ เราจะใช้เป็นส้อมก่อนค่ะ พอเนื้อฟักทองเริ่มอุ่นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดกันเลยค่ะ พอนวดมาได้สักพักนะคะ ก็สังเกตว่าแป้งและฟักทองก็เริ่มที่จะเข้ากันดีแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะทยอยเติมน้ำและก็สลับกับการนวดแป้งไปด้วยนะคะ นวดจนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันดีค่ะ หรือใครจะใช้เป็นกะทิแทนน้ำเปล่าก็ได้เลยนะคะ พอเรานวดแป้งมาได้สักพักนะคะ แป้งของเราก็เริ่มที่จะเข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นให้ดูนะคะ เนื้อแป้งเขาจะไม่ติดถุงมือเราแบบนี้เลยนะคะ พอเขาปั้นได้ลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าแป้งของเราใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งของเราไว้ก่อนค่ะ เราก็จะเก็บแป้งของเรานะคะ เพื่อให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้ค่ะ เพื่อกันไม่ให้แป้งของเราโดนลมนะคะ หรือใครจะใช้เป็นอย่างอื่นมาปิดไว้ก็ได้นะคะ จะเป็นผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาดแล้วมาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ในช่วงที่เราพักแป้งไว้ให้เขาอิ่มน้ำเซ็ตตัวดีนะคะ เราก็จะมาปั้นไส้ขนมกันเลยค่ะ วิธีปั้นไส้ก็ไม่ยากนะคะ ให้เราหยิบขึ้นมาพอดีคำค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากำแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงค่ะ เพื่อให้เป็นลักษณะวงกลมประมาณนี้นะคะ ก็พักไว้ที่ถาดก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้เราหยิบขึ้นมาพอดีคำเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบคำเล็กคำใหญ่ก็เอาตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราคลึงเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวปั้นให้เสร็จก่อนค่อยมาดูกันค่ะ พอเราปั้นไส้เสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปั้นแป้งกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นขนมลงใส่ถาดนะคะ เราก็จะนำแป้งข้าวเหนียวค่ะ มาโรยบางๆที่ถาดก่อนนะคะ เพื่อกันไม่ให้ตัวแป้งขนมของเราติดถาดค่ะ เวลาเรานำมาวางนะคะ ก่อนที่เราจะนำแป้งมาปั้นนะคะ ก็ให้เรานวดแป้งสัก 5 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเขาได้คลายตัวนะคะทำแบบนี้จะทำให้แป้งของเรามีความเหนียวนุ่มค่ะ เวลาเรานำไปต้มนะคะ พอเรานวดแป้งครบ 5 นาทีนะคะ เราก็จะนำแป้งของเราขึ้นมาปั้นให้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ค่ะ คลึงให้เป็นลักษณะวงกลมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราแผ่ให้เป็นลักษณะแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไส้ขนมของเราใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คลึงแป้งของเราให้เป็นรูปวงกลมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้วก็ให้เราวางพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำชิ้นใหม่กันเลยนะคะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะนำแป้งขึ้นมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จับจีบให้แน่นค่ะ อย่าให้ตัวแป้งแตกนะคะ ถ้าเกิดตัวแป้งแตกเวลาเรานำไปต้มแป้งของเราจะแตกนะคะ ไส้เขาก็จะล้นทะลักออกมาค่ะ ก็จะทานไม่อร่อยนะคะ ดังนั้นพยายามคลึงให้ตัวแป้งเนียนที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ ถ้าฟังไม่เข้าใจหรือว่าฟังไม่ทันก็สามารถดูตามแล้วทำตามได้เลยนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราสามารถตั้งน้ำรอไว้ได้เลยนะคะ เราปั้นแป้งเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปต้มกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำไว้จนร้อนดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวขนมของเราด้วยค่ะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเดือดนะคะ น้ำใบเตยเขาก็จะออกมากว่านี้ค่ะ พอเราต้มมาได้สักพักนะคะ น้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะกลิ่นใบเตยก็หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเทตัวขนมของเราลงไปได้เลยค่ะ พอเราใส่ตัวขนมลงไปเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งเซ็ตตัวก่อนค่ะ พอแป้งเซ็ตตัวแบบนี้เราก็จะคนเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดก้นหม้อของเราค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราเปิดใช้ไฟแรงเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวขนมจะลอยตัวขึ้นมาเองนะคะ พอเราต้มมาได้สักพักสังเกตว่าตัวขนมจะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเขาเริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกดีค่ะ เราจะต้มต่อไปอีกสัก 3 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวขนมของเราสุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ พอเราต้มครบ 3 นาทีนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ส่วนของใครนะคะ ถ้าเกิดลูกใหญ่เราสามารถต้มต่อ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั้งข้างนอกข้างในค่ะ ส่วนของเราลูกเล็กนะคะ เราจะต้มอยู่ที่ 3 นาทีค่ะ พอเราตักขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลุกกับตัวเนื้อมะพร้าวที่เราพักไว้ให้เขาเย็นตัวดีแล้วนะคะ พอเราเทขนมของเราลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะคลุกกับตัวเนื้อมะพร้าวแบบนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอคลุกให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราจัดเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติขนมของเราจะออกมาประมาณไหนค่ะ เราก็ได้ชิมแล้วนะคะ มีความอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ ตัวเนื้อขนมนะคะ จะมีความเหนียวนุ่มหนึบมากเลยค่ะ ส่วนตัวไส้นะคะ ก็จะมีความหอมมันจากตัวเนื้อมะพร้าวมากเลยค่ะ ส่วนรสหวานนะคะ ก็จะมีความหวานกำลังดีนะคะ ทานกับเนื้อมะพร้าวที่เราคลุกนะคะ จะมีรสชาติที่เค็มหน่อยๆค่ะ ก็จะลงตัวกันมากเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สามารถทำกินหรือว่าจะทำขายเพื่อสร้างอาชีพก็ได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ครัวแม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ